โอโยโย่สวัสดีครับเอาละนะครับวันนี้นะสามก๊ก Dynasty Hero Server เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาอีกแล้วกับแมวมึน GAMER มาเข้ามาก็มาเช็คเป้ก่อนเลยจดหมายอ้อของไม่ค่อยเต็มเป้เท่าไหร่ก็อาจจะเริ่มแล้วครับเพราะว่าช่วงแรกๆก็คงจะแจกเยอะนะอ่ะเข้ามาดูที่เหมืองหน่อยเราตกเหมืองไปซะแล้วอ่ะเดินเข้ามาหน่อยเข้าเหมืองจริงๆก็จะมีคูณสองด้วยนะแต่ว่าเราเอ่อไม่อยากรบกวนเพื่อนๆนะครับเราไม่ได้เน้นทองไม่ได้เล่นเราเล่นสายชิวๆนะเอาสนุกๆก็เลยมาอยู่ที่เมืองเก้าร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับรอบตีเฉิงชันเนี่ยเอ่อ บริจาคช้างไปให้เยอะๆเลยเอาละวันนี้วันที่สิบสองแล้วนะเพื่อนๆแป๊บๆแล้วเนี่ยอีกสองวันก็สิบสี่แล้วอ่ะแล้วก็มากดอะไรต่างๆอย่างนี้นี่เราจะเร่งความเร็วให้เลย แม้กระทั่งสุ่มตัวรับสมัครตัวนะเมื่อกี้ได้กวนอูมาแล้วครับแล้วก็ทำภารกิจประจำวันนะให้ได้เอ่อเยอะที่สุดนะแล้วก็ของพวกนี้นี่ผมก็จะพยายามกดตัวที่ต้องการแล้วก็จะกดทองมาด้วยไอ้ตรงเนี้ยผมกดไอ้เนี่ยเงินทองมาด้วยนะเพราะว่าผมจนมาหลายวันแล้วอืม แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะร้านกองทัพอะไรพวกนี้ก็ซื้อมาแล้วก็ร้านสัตตาตรงนี้ก็จะกดเอ่อหินเลื่อนขั้นศาสตรามานะพอได้ใช้นะครับเอาล่ะตรงนี้ก็คือไต่หออารีนาแล้วก็เอ่อ quest เอ่อด่าน dungeon ประจำวันนะครับผมแล้วก็อันนี้เข้ามากดไลค์ให้เพื่อนๆแล้วก็มีเข้ามา up level ของอุปกรณ์นะแล้วก็มีสกัดแล้วก็มีของตำราด้วย อ่าแล้วก็ตรงนี้นี่ก็มีหาหนานบุกนะแล้วก็มากวาดล้างพยายามกวาดล้างเพราะว่าจะใช้เอ่อยากำลังแล้วก็ยาสตินะตอนนี้ก็เอ่อกวาดล้างอะไรไปก็พยายามใช้และตรงนี้ก็คือเอ่อหอคอยนะ เออฝ่าด่านคุณพลแล้วก็เก็บนะครับค่า active ตอนนี้ห้าเอ่อร้อยห้าสิบแล้วมากดทองนำโชคต่อเลยตรงนี้นี่ต้องพลาดไม่ได้ แล้วก็ได้หินสกัดขั้นสูงมานะครับ อ่า ต่อเลยนี่ก็กิจกรรมเอ่อเจ็ดวันครั้งที่สองนะครับผมเหมือนเดิม กดมากดไป ตรงนี้แพ็คโปรตรงนี้ลดราคาครึ่งราคาอันไหนที่ใช้กดเลยครับนี่หินสกัดเนี่ยใช้นะครับกดเลยนะครับแล้วก็นี่ก็มากดด้านล่างต่อเลยที่แจกนะครับศาสตรานะครับตอนนี้ก็วันที่สิบสองแล้วจะร้อยครบร้อยห้าสิบได้นะครับ แล้วก็มาพเนจรไปเรื่อยๆพเนจร เพราะว่ายาสติเยอะมากนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดใช้กันตอนนี้เราเร่งความเร็วสูงสุดไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เอ่อเห็นได้ไวๆนะเราจะได้ไปไวๆเอาล่ะ ตอนนี้ก็ มีเราอยากจะเปลี่ยนเป็นเสี่ยวเกี้ยวเหลือเกินเรามีแล้ว ตอนนี้ช่วงต้นเกมยังไงเสี่ยวเกี้ยวก็มีประโยชน์นะครับผมแล้วก็ อ่าขอเกิดใหม่ตัวละครหน่อยเพราะว่าต้องใช้เงินด้วย ตอนนี้ก็เลยอัพตัวเสี่ยวเกี้ยวไปเลยเลเวลแล้วก็ทะลวงมาทะลวงหนึ่งทะลวงสองทะลวงสามทะลวงสี่มาแล้วแล้วก็ตัวหมดแล้ว ใส่ศาสตราเข้าไปเลือกศาสตราของเสี่ยวเกี้ยวนี่คือเราดองไว้ทั้งนั้น ดองไว้แล้วก็ เอามาใส่เสี่ยวเกี้ยวเลยครับ อืมนี่เสี่ยวเกี้ยวอยู่นี่ แล้วก็ เอ่ออัพด้วยเลื่อนขั้นของเอ่อพัดของเสี่ยวเกี้ยวนะ ตอนนี้คือเริ่มแรกห้าก่อนแล้วทีนี้มันจะกดให้อัพหมดเลยถึงเท่าไหร่เฮ้ยถึงเลเวลสิบเจ็ดเท่านั้นเองไม่เป็นไรจริงๆควรจะเลเวลยี่สิบห้าก็จะได้แจกโล่ครับเสี่ยวเกี้ยวแจกโล่แต่ไม่เป็นไรเอาละตอนนี้เราจะมาทะลวงขีดจำกัดของฮองตงกันนะก็ใช้เอ่อเหล้า ใช้ไหนะครับแล้วก็ ใช้ยาทะลวง อืมเราก็มีครบแล้วก็ชุนชิวใช้อย่างใช้เกล้าเฮ้ยใช้เก้าแล้วก็จ้านกัวใช้เก้าอย่างละเก้านะตอนนี้เราทะลวงขีดจำกัดได้แล้วใช้ทองโอ้โหทองเราก็โอ้โหเกือบหมดมากแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อฮองตงเก่งขึ้นนะตอนนี้ก็ เอ่อทะลวงเรียบร้อย ข้ามขีดจำกัดนะตอนเนี้ยฮองตงของเราจะเอ่อ ตีดูดเลือดได้นะเอออันนี้ก็ตีดูดเลือดก็ทำให้เอ่อฮองตง อยู่ได้นานขึ้นนะ ถือว่าดีถือว่าดีนะเอาละ ตอนนี้เราจะกดตัวเสี่ยวเกี้ยวมาเพราะว่าเจ็ดสิบหกเศษแล้ว กดมาอีกสี่นะครับครบแปดสิบเศษแลกเสี่ยวเกี้ยวได้หนึ่งตัว ปึ๊บแลกมาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า นี่เสี่ยวเกี้ยวถ้าทะลวงอีกหนึ่งนะ ได้บัฟเอา เอา จะเอาอะจะเอาบัฟเนี่ยครับขุนพลออกทัพโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เสียดายจริงๆแต่อ่ะไม่เป็นไร เมื่อถึงกันนั้นเองตอนนี้เราจนจัดทำอะไรได้ไม่มากนักตอนนี้ ที่โลเลยมากามาบุนตะเหรอ เมื่อก่อนเคยเป็นโจทย์เราตอนนี้เราเป็นโจทย์เขามาเลยนี่ครับเขามีเสี่ยวเกี้ยวนี่เขาได้เปรียบทุกอนู แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆรอวันที่สิบสี่ละกันฮองตงเราจะตีให้ยับเลย แต่ตอนนี้เราต้องเจียมเจียมไปก่อน ถึงกันนั้นนี่ฮองตงยังมีโล่อยู่แต่ว่าโล่ฮองตงหายแล้วกำเหลงตีฉุบฉับฉุบฉับแล้วก็เราตีเสี่ยวเกี้ยวตายแต่ว่าเรายังไม่เหลือรอดให้กำเหลงนั้นได้ตีเราได้แพ้ไปแล้วนะ โอ้แพ้แล้วว่ะเฮ้ยรอก่อนเถอะรอก่อน